สวัสดีค่ะ วันนี้หนูพามาเก็บหอยนะคะ นี่ค่ะหอย ลูกใหญ่ทั้งนั้นเลย นี่ค่ะหอยลูกใหญ่ เนี่ย นี่ค่ะ เดี๋ยวพ่อจับก่อน อุ้ยมีคนมีอันติดอันนี้กันด้วย เมื่อกี้ตกไปอ่ะ อุ้ย ตกอีกแล้ว เดี๋ยวมันก็ลอยมา อุ้ย ทุกคน ลูกใหญ่ปุ้ง นี่ค่ะ เห็นไหมใหญ่มาก ใหญ่กำมือเลย วันนี้หนูพามาเก็บหอยเชอรี่นะ พูดเลยอ่ะ เกือบตับไม่ทัน นี่ค่ะ หอยใหญ่กำมือเลย นี่ค่ะ ใหญ่ เก็บได้เยอะเลย เดี๋ยวนะว่าจะเก็บหมดบ่อเลยนะคะ นี่ค่ะ ที่มันติดกันเนี่ย เมื่อกี้มันตกไปแล้ว เอา มันชอบอยู่พื้นด้วย ไหนไหน เห็นแล้ว มันมีแต่ลูกเล็กๆอ่ะ นี่ไง ลูกใหญ่ เดี๋ยวยกขึ้น ได้เยอะเลยค่ะ เอาให้มันหมดบ่อไปเลยค่ะทุกคน ไม่ต้องให้มันเหลือ เห็นอยู่ พ่อไม่ต้องเปิดก็ได้ เออ มันมาได้ไง เดี๋ยว แมงมุม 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 ทุกคนเราเห็นแมงมุมนู่นด้วย เห็นไหม ตัวใหญ่ๆนู่นน่ะ ไม่อยากไปนู่นน่ะ ได้เยอะเลย เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน